สวัสดีค่ะ ที่นี่โครงการน้ำใสวิลล์เฟสสองนะคะ เรียกได้ว่าวันนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่งประเมินเข้าบ้านหลังที่ สอง เรียบร้อยนะคะสำหรับใครที่กำลังรอลุ้นรอฟังผลอยู่นะคะ ทราบผลนะคะ อีก สาม วันทำการเท่านั้นค่ะใจเย็นๆค่ะอาทิตย์หน้าได้โอนแน่นอนค่ะ นอกจากหลังนี้แล้วเรายังมีหลังที่ สาม ที่อยากให้ทุกคนได้ไปชมกัน งั้นเชิญทุกคนไปชมบ้านหลังที่ สาม กันนะ นี่ค่ะบ้านหลังที่ สาม นะคะ เรียกว่าสวยมากๆ ดีไซน์ดีสไตล์มูจิ minimal Japan เลยนะคะ ดูจากรูปลักษณ์ของบ้านค่ะ บ้านหลังนี้เป็น type สามห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ ฟังก์ชันด้านหน้าเราจัดเตรียมเป็นหน้าต่างวงกลมนะคะ ไซส์หนึ่งเมตรยี่สิบเรียกว่ากว้าง วิสัยทัศน์ด้านหน้าเรียกว่าดีสุดๆเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวพาเข้าไปชมบ้านกันนะคะ เชิญค่ะ
อยู่ที่บ้านหลังสามนะครับในเฟสที่สองเดี๋ยวเราต้องรบกวนให้น้องปางนะครับช่วยพาชมบ้านหลังที่สามด้วยนะครับ
ยินดีค่ะ งั้นวันนี้ขออนุญาตพาทุกคนเข้ามาชมในบ้านกันนะคะ เริ่มจากห้องแรกนะคะ เป็นห้อง master bedroom ค่ะ ห้องนี้นะคะ sizing ของห้องก็คือสามเมตรห้าสิบคูณด้วยสี่เมตรยี่สิบนะคะ บ้านเพดานสูงมากๆ สูงถึง สาม เมตรเลยทีเดียว เรียกว่าช่วยในเรื่องลดความร้อนนะคะ และก็ยังประหยัดไฟอีกด้วย พิเศษนะคะ ห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวค่ะ ซึ่งสุขภัณฑ์ข้างในนะคะจะเห็นได้ว่าเป็นของแบรนด์ American Standard ทั้งหมดเลย แล้วจุดอื่นๆนะคะก็คือใช้เป็นสแตนเลสสามศูนย์สี่ เรียกว่าไม่ลอกไม่ดำนะคะ แต่ว่าจำนำไม่ได้อันนี้ต้องเข้าใจกันก่อนนะคะ ถัดไปนะคะเชิญไปชมห้องนอนห้องที่สองกันนะคะ ห้องนอนห้องที่สองก็เรียกว่าใหญ่ไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะคะ พร้อมกับมีกระจกให้ถึงสองบานเป็นบานกระทุ้งกว้างๆเปิดรับลมด้านนอกได้เลยนะคะดูสิคะบานใหญ่มากให้แสงสว่างที่ดีนะคะ รับลมรับแดดได้ดีเรียกว่าแบบไทเทสุดๆนะคะสำหรับห้องนอนห้องที่สอง และมาชมห้องนอนห้องที่สามห้องนอนห้องท้ายสุดกันนะคะ ห้องเล็กที่ไม่ได้เล็กเลยนะคะ มีหน้าต่างนะคะเป็นบานสไลด์นะคะ เพื่อชมบรรยากาศด้านหลังเรียกว่าบรรยากาศด้านหลังก็ดีมากๆค่ะเรียกว่าวิวภูเขาที่เขียวเลยทีเดียวนะคะ วิวสวยต้นไม้ใหญ่ให้ความรู้สึกร่มรื่น เรียกว่าบ้านหลังนี้ตอบโจทย์สำหรับคนที่ให้ความรู้สึกด้านนอกนะคะเป็นห้องโถงที่กว้างมากๆขออนุญาตหมุนให้ดูเลยนะคะว่ากว้างมากๆจริงๆพร้อมกับหน้าต่างบานใหญ่นะคะเรียกว่าเป็นไซส์เมตรแปดสิบเลยทีเดียวค่ะกว้างสูง พื้นที่เหลือเยอะมากๆเลยสำหรับห้องโถงของบ้านหลังนี้นะคะต่อด้วยโซนนะคะโซนข พื้นที่ห้องครัวค่ะเคาน์เตอร์ครัวยาวมากกว่าสามเมตรเลยทีเดียวค่ะ นี่ตู้เก็บของด้านล่างมีเรียบร้อยนะคะ ดีไซน์น่ารักมากๆเป็นคอลเลกชันตัวใหม่เลยนะคะสำหรับบานซิงค์ของครัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประตูวงกบหน้าต่างหรือแม้กระทั่งซิงค์ของครัวตรงนี้นะคะใช้เป็นงาน ยู พี วี ซี ทั้งหมดนะคะไม่มีปลวกนะคะปลวกกินไม่ได้ นั้นมีอ่างเรียบร้อยนะคะแต่ว่าโอเคอาจจะไม่ได้โชว์นะคะอย่างที่บางบอกนะคะทุกชิ้นนะคะเป็นสแตนเลสก็คือคุณภาพสามศูนย์สี่นะคะไม่ลอกไม่ดำนะคะ พื้นที่ของบ้านหลังนี้คือหนึ่งร้อยสี่สิบแปดตารางวากว้างมากมากที่สุดในอำเภอน้ำพองนะคะ ใครที่กำลังสนใจหาบ้าน บ้านเดี่ยว ให้บรรยากาศของความเป็นธรรมชาติเดินทางสะดวกเข้าออกได้ง่าย และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของถนน ขยะการรับส่งรวมถึงความปลอดภัยต่างๆนะคะพลาดไม่ได้กับโครงการนี้โครงการน้ำใสวิวนะคะใครที่กำลังหาบ้านอยู่ติดต่อเข้ามาได้ที่ ศูนย์ หก สี่ แปด แปด สอง แปด เจ็ด เก้า สี่ เรดี้ปางนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ